อร่อยทั่วไทยไปกับ AFM
ผมบอกว่าอาชีพอิสระก็สร้างฐานะให้คน
นะได้
ที่หมดหมดหมดกำลังใจ ตอนนั้นจะฆ่าตัวตาย
อืม
โดดสะพานที่แม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่
ที่สะพานจังหวัดสิงห์บุรี
ครับ
ผมก็มาเจอผมคว้าไว้กับพี่ตูนไงจำได้ยังจำได้แล้ว
จำได้เลยโหตอนนี้สบายแล้วเป็นเสี่ยแล้วสิครับอ่
สบายเป็นเสียมีรถ
เออ
าเออคนเรานี่มันก็เปลี่ยนอาชีพกัน
ยนต์
เออเปลี่ยนอาชีพเห็นไหมจากคนที่หมดอะไรในชีวิต
ได้เนาะเปลี่ยนวิธีการ เออ อืม
เขาก็ได้อาชีพจากไส้กรอก AFM นี่แหละ
ว่า
อ้าวพี่ตุล
เนี่ยมาอีกแล้วร้านเขาจะพาเราไปไหนเนี่ยจำได้แล้วสองคนเนี่ย
ฮะ ขนม อืม
จำได้ไหมที่เรามาแนะนำคราวที่แล้วอ่ะที่พาเสี่ยเข้ามา
จำได้เออเออ อ๋อแต่ก่อนเขาทำขนมปัง ไก่อร่อยสอดไส้ชีส
ครับจำได้
จัมโบ้และไส้กรอกแวมไพร์
ใช
ไส้ขนม่ปัง
ใช่
แต่อันนั้นเขาขายเขาเขารวย
อ่า
จากตรงนั้นแล้วเขาก็มาปรับเปลี่ยนเป็นเมนูใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับ
อ่าเป็นเมนูอะไรหนู
ครับ
เป็น
เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไก่ดังโงกค่ะ
อ้าว
อ๋อ
มะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่ลูกชิ้นไก่ดังโงะเป็นยังไงลูกชิ้นไก่ดังโงะโชว์หน่อยสิ
อ๋ออย่างนี้เองไหนเข้าดูใกล้ๆดิครับ
โชว์หน่อยใกล้ๆหน่อยใกล้ๆโอ้
โอ้
ขั้นตอนหนูทำยังไงเอาอย่างนี้ก่อน
ตลาดสด อ่า
อ่าหนูเคยใส่ลูกชิ้นอย่างอื่นมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่อร่อยเท่ากับลูกชิ้นของเราค่ะ
อ๋อ
ของเราคืออะไร
โอ้โห
หวานมันอร่อยค่ะ
คือตัวนี้เหรอ
อืม
ใช่ค่ะ
ยี่ห้ออะไร
AFM ค่ะ
โอ้
นั่นใช่งั้นเราไม่ผิดนะฮะนี่นี่ไงนี่ไง
AFM อีกแล้ว ลูก
น่
นี่ไงเราซื้อมาเต็มกระ
อ่า
า
ลูกชิ้นไก่ดังโงะ
เป๋าเลย
ซื้อมาเต็มกระเป๋าเลย
เรารวยแล้วเราซื้อมาเต็มกระเป๋าเลยเพื่อ
แล้ว
นะ
จะไป
เออ
เมื่อก่อนจะไปโดดสะพาน
เหรอ
พอคราวนี้รวยปั๊บ
เออ
ซื้อลูกชิ้นเต็มกระเป๋าเลยลูกไส้กรอกไก่ด้วย
กระเป๋าเลย
เออ
นะ AFM นี่เต็มกระเป๋า
ครับ
<laughs> อย่างนี้ไม่ขาดทุนแย่เลย
ไม่ขาดนะไม่ขาดทุน
ขาดจะไม่กำไรไม่ได้เลย
ไม่ขาดทุนไม่ขาดทุนแน่นอน
กำไร มันก็ได้กำไรด้วย
เพราะเราบวกกำไรน้อยไง
โอ้ยนี่อิ่ม
อ๋อ
อ่าเอากำไรน้อย
อิ่มแน่นอนแน่นอน
โอ้โห
เอ อ
อ่าใส่น้ำร้อน
วิธีทำแค่
นี่
ไป
นี้ง่ายๆ
ครับนี่แหละครับสำหรับวัยรุ่นที่ยังคิดหาอาชีพไม่ได้
ครับ อืม อือหือ
ก็ AFM วันนี้มาขายอาชีพให้น้องๆเขาทำเป็นอาชีพอิสระ
ครับ
ไม่ทำงานประจำไม่ทำงานบริษัทก็ไปซื้อมะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาแล้วก็ไปหาซื้อลูกชิ้นไก่ดังโงะ
อืม ครับ
รสชาติหวานมันเค็มอร่อยกลมกล่อมอย่างนี้มาทำขายหนูจะขายถ้วยละเท่าไหร่หนูเอ้ย
อือหือ
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้า
โอ้ย ถ้วยใส่อย่างนั้นได้ละยี่สิบห้า
เออ
ตายโอ้โห
ต้นทุนประมาณเท่าไหร่หนู
จะไหวเหรอ ต้นทุนเท่าไหร่
ยี่สิบค่ะ
โอ้โหต้นทุนยี่สิบกำไร
ต้นทุนยี่สิบขายยี่สิบห้า
กล่องละยี่สิบห้าบาท
โอ้
ให้กำไรกล่องละห้าบาท
กำไรแค่ห้าบาท
ห้าบาท
ห้าบาทนะเสี่ย
ห้าบาทแต่ขายเยอะ
โอ้ขายได้เยอะจำนวนมากขายจำนวนเอาจำนวนอย่างนี้นะครับ
เออ ใช่ แล้วก็ซื้อไปทานทะลุก็ได้ใส่เครื่องปรุงมีมีมีอะไรบ้างหนูผักมีผักกาด
เออโอ้โห หอมจัง
มีปีผักกาดขาวใช่ค่ะ
ขาว อ่านี่แหละครับนี่แหละครับเป็นเมน
อือหือู อือหือ
เป็นเมนูเร่งด่วน
อ่าอย่างนี้นะครับ
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเมื่อไหร่
อ่าครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็จะไปขายหน้าตลาดนัด
อันนี้ใส่อะไรอันนี้ใส่อะไรนี่
หลังจากนี้แล้ว ก็
น้ำพริกเผาเครื่องปรุงอ๋อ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 
เครื่องปรุงเครื่องปรุงเครื่องปรุงน้ำพริกเผา มันก็แล้วแต่สูตรมันมีกึ่งสำเร็จรูป
สูตรน้ำข้น
สูตรน้ำข้น
อือหือ
แต่สำคัญคือ
อันนี้กินแล้วแซ่บ
อืม
ลูกชิ้นไก่
อือหือ
ต้องดังโงะตรา AFM เท่านั้น
ครับวันวันหนึ่งนี่หนูขายได้กำไรเท่าไหร่ครับ
วันละพันค่ะ
โอ้โห
ขายตั้งแต่ขายสามชั่วโมงค่ะ
อือหือสองคนพี่น้องเนี่ยนะครับช่วยกัน
ใช่ค่ะสองคนพี่น้องช่วยกันค่ะ
ขายเวลาไหนกับเวลาถึงเวลาไหน
ให้
เวลาเร่งด่วน
ใช่ค่ะเวลาเร่งด่วนตอนเช้าค่ะก่อน้
อะ ตอนเชา
ทุกคนออกไปทำงานอะไรเงี้ยค่ะ
เออเออ
ก็ไปขาย
ถูกต้องถูกต้อง
ครับแล้วก็นั่งรับประทานในรถไปได้เลยหรือไปนั่งโต๊ะตรงไหนก็ทานได้อย่างนั้นนะครั้บ
เออฮือซื้อ ได คืออย่างนี้นะครับคนเราเนี่ยเราเลือกเกิดไม่ได้
ครับ
แต่เราสามารถเลือกอาชีพได้
ครับ
อาชีพนั้นต้องเป็นอาชีพสุจริต
ครับ
ก็เหมือนคำสุภาษิตโบราณบอกไว้ว่า
ครับ
อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา ถือว่าเป็นงานเล็กๆอย่างนี้ก็สามารถสร้างอาชีพให้เราอยู่ใน
อืม
ปัจจุบันนี้ได้บางคนก็ตกงานไม่ตกงานก็บริษัทเลิกจ้างเลิกจ้างแล้วก็อยู่บ้านไม่มีเงินช่วยครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยง ครอบครัว เราก็ต้องมาหาอาชีพอย่างนี้โดยติดต่อมาที่บริษัท AFM โทรมาหาผมชื่อปรีดี ผู้ช่วยกรรมการผู้ผู้จัดการใหญ่
ครับ
นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สาม ห้า สาม ห้า หก แปด แปด แปดครับพี่ตุล
ครับ
ครับ
ติดต่อได้เลยนะครับท่านผู้ช่วยก็จะดูแลทุกๆท่านนะครับที่มีปัญหาชีวิตอย่าคิดสั้นอย่าคิดฆ่าตัวตายหรืออย่าทุกข์อย่ากังวลซะจนมากเกินไป
ครับ ครับ อืม ใช่ ครับ ครับ
ทุกครั้งที่ท่านรู้สึกไม่สบายใจมีความทุกข์
อืม อืม
คิดถึงคุณปรีดีสร้างแก้วนะครับ
ครับผมครับ